4 เดือนสุดท้ายของปี
ก็เหมือนจะดีเนาะ
อะไรนะ
เอาเรื่องแนวไหนนะ
ไตรมาสสุด
ค่ะ
ภาพรวมมันเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่คุณกลัวเอาเรื่องน้ำท่วมก่อน
เรื่องน้ำท่วม ยังไม่หมดนะคะเรื่องน้ำท่วมยังมีอีกนะคะโดยเฉพาะช่วงประมาณเดือนนี้กับเดือนพฤศจิกาก็ยังต้องให้ระวังยังต้องเก็บของอยู่นะคะส่วนเรื่องของการเมืองหมายมองว่าอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างดี นะคะค่อนข้างดีถึงแม้ว่าเดี๋ยวจะมีประท้วงเล็กๆน้อยๆแต่ก็เคลียร์ได้นะคะไม่มีผลกระทบกับรัฐบาลชุดนี้ก็ถือว่าเราสงบสุข
อืม อืม อืมอย่างน้ำท่วมกรุงเทพจะไหวไหมครับหรือว่า
ค่ะ ไหวค่ะอาจจะท่วมน้อยกว่าปี54นิดนึงแต่ว่าก็มีท่วมน้ำเอ่ออะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือตามตลิ่งริมตลิ่งปกติ
ระบายไม่ทันนะคะ
อ๋อ
รอการระบายอะไรประมาณนี้
เออแล้วมีการถ้าจะต้องแนะนำคนกรุงเทพเตรียมตัวรับยังไง
ค่ะ คนกรุงเทพจริงๆเราไม่รู้เราจะเตรียมตัวยังไงเราจะมาช่วยลอกถนนลอกท่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่ที่ใช่ป่ะแต่ก็คือพยายามดูแลในเรื่องของขยะให้ดีการทิ้งขยะลงในที่ที่ไม่ควรทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องช่วยกันเรื่องนี้น่าจะดีกว่า
ไม่เท่ากับปี54
อืม
ไม่เท่าค่ะยังไม่เท่านะสำหรับปีนี้นะ
อืม อืมอย่างการเมืองถ้าพูดถึงการเมืองมันก็มาพร้อมกับเศรษฐกิจมันเป็นยังไงบ้างกับก่อนที่จะถึงสิ้นปีไปถึงปีต้นปีหน้า
ค่ะ ค่ะ อันนี้คร่าวๆนะคะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีนโยบายอะไรที่เกี่ยวกับการกู้เงินเพื่อช่วยเหลือ คนที่มีปัญหาทางเรื่องเกี่ยวกับการเงินแต่ทีนี้การกู้ครั้งนี้มันช่วยเศรษฐกิจในช่วงแค่ชั่วคราวแต่หลังจากนั้นนะคะมันก็จะส่งผลกระทบกลับมาอีก นะคะ
ผลกระทบในแง่ด้านลบ
ใช่ค่ะในเรื่องของคนติดหนี้หนักกว่าเดิมตอนนี้ก็เยอะแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีการกู้ได้ปล่อยกู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถึงเวลาก็จะกลายเป็นหนี้ที่ทับถมกันมากขึ้นนี่ก็ค่อนข้างจะห่วงเหมือนกัน
อืม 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 เขาบอกว่าปีนี้ซ้อมปีหน้าหนัก ปีหน้าจริง
เผาจริง
จริงค่ะเพราะว่ามันก็ซ้อมเผามาหลายรอบแล้วเนาะ
อ่า
ซ้อมเผามาหลายรอบแล้วแต่ปีหน้าเนี่ยค่ะปีหน้าก็ถือว่าทั้งเผาเสร็จนึกภาพแล้วเผาเสร็จแล้วเอาน้ำสาดตูมแล้วก็กลายเป็นควันมันจะเป็นอารมณ์นั้น
แล้วพอเป็นวันเสร็จแล้วเราเหยขึ้นไปได้ไงต่อ
ระเหยขึ้นไปเสร็จแล้วไอ้ตรงที่มันเป็นขี้เถ้าเนี่ยค่ะเราจะอยู่ตรงนั้น
อ๋อเราอยู่ตรงที่เท่าเราไม่อยู่ตรงควัน
<laughs> เราอยู่ตรงขี้เถ้า เราไม่ได้อยู่บนควันเราอยู่ตรงขี้เถ้าก็จะเหนื่อยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประหยัด
เอาเหรอ เออ
ให้ดี
จริงๆเราอยากแนะนำให้คนที่เขาดูเขารู้สึกไงเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าหมอปลายทักแต่ด้านลบแต่ไม่แนะนำว่าเขาต้องเตรียมตัวยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วอ่ะคือสิ่งที่ปายทักมาทุกครั้งเนาะไปเหมือนมองในแง่ลบแต่ว่าเรามองให้เป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าปายทักแบบนี้เราพยายามหลีกเลี่ยงเพื่อให้มันไม่เกิดสิ่งที่ปายทัก
เพราะว่า
เพราะว่าสิ่งที่ปายทักมันคือสิ่งที่ไม่ดีสมมติปายบอกว่าเออ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ คนเนี้ยจะมีปัญหาในเรื่องของรถชนจะเป็นเพราะว่านอนหลับ ไม่เพียงพอคุณก็แค่ระวังตัวนี้ไปนอนหลับให้เพียงพออีกวันหนึ่งคุณจะได้ไม่เกิดว่าคุณหลับในแล้วก็รถชนแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเรื่องของการเมืองเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ค่ะไปบอกในเรื่องของเศรษฐกิจที่มันจะมีปัญหาเผาจริงเผาหลอกก็แล้วแต่คุณก็แค่หนึ่งเขามีให้กู้เราดูแค่ตัวเราว่าเราจำเป็นไหมแต่ถ้าเราไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องกู้เราไม่ต้องสร้างหนี้เพิ่มเราไม่ต้องไปตามกระแสที่เขาให้
อื ม อืม
แค่นี้เราก็จะไม่เจอผลกระทบที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นตามหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มองอีกมุมหนึ่งเพื่อเอาไปแก้ไข
อืม
ในส่วนของแต่ละคนดีกว่า
อืมกับท่านนายกคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครบเทอมไหม
สวย <laughs> ครบค่ะ
เทอมเลยเหรอ ครบครบเลย สดใสไหมสดใสไหมตามเราดูอีก3 ปี6 7มาอีกประมาณ3 ปี2ปี
ภายนอกดูจะสดใส
อ่า
แต่ข้างในอ่ะ ด้วยความที่อายุก็ใกล้เคียงกันนะท่านนายกทั้งสวยทั้งสาวเป็นคุณแม่ด้วยแต่เครียดเครียดจนอาจจะต้องกินยาเลยแหละ
อ่า เอาเหรอ
ใช่ค่ะห่วงเลย
อืม อื
ค่ะ
ม
แต่ก็คือไม่ได้ห่วงเรื่องของการทำงานนะคะแต่ห่วงเรื่องของการที่คนแวดล้อมอ่ะจะ
อ่ะ มากคนมากกว่า
ถูกต้องค่ะ
อืมอย่างเมื่อกี้บอกเงินกู้ไม่เกี่ยวกับเงินที่จะได้
ไม่เกี่ยว
ได้
คนละเงินกัน
ค่ะ คนละเงินค่ะ
เอออันนี้ที่เราทักเพราะว่าทักเรื่องไม่ดีเพราะเราอยากให้ทุกคนมีสติไม่เผลอไผล
ใช่ ถูกต้องค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนช่วงนั้นที่ว่ามีรถคันแรก
อ่า
ก็ออกมากันหมดถึงเวลาเป็นหนี้เป็นหนี้เสร็จก็ต้องเอารถมาขายทีนี้ก็ขายไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะเกิดนโยบาย
อ่าอ่า
แนวเดิมๆขึ้นมา
อืมอืมอืมแล้วประเทศไทยจะสดใสเมื่อไหร่ครับกับเศรษฐกิจกับ
ค่ะ
มันมีมองเห็นมาว่า หรือว่ามันอยู่ในอุโมงค์หาทางออกยังไม่เจอ
จริงๆมันมีช่องทางตลอดเพียงแต่ว่าเราอะด้วยความที่ภาษา
อืม
ด้วยความที่การที่เราจะทำธุรกิจในการทำกับต่างชาติมันไม่ได้ทำได้ทุกคนมันก็เลยเหมือนกับว่าช่องทางแสงสว่างอะมันค่อนข้างจะลิบหลี่นิดนึงก็เลยอยากให้ ทุกคนเนี่ยพัฒนาในเรื่องของการใช้ภาษา นะคะพอใช้ภาษาได้ปุ๊บเนี่ย ชาติไหนเข้ามาเนี่ยเราค้าขายกับเขาได้ทั้งหมดอย่างเงี้ยเราก็โอเคเลย
อืม เพราะแบบตอนนี้คือเศรษฐกิจมันใหญ่คนเลยมองไปถึงว่าจะล้มละลายเหมือนประเทศอื่นเขาไหมที่แบบว่า
อ๋อไม่ค่ะ
คือยังอยู่ได้ความ
ยังอยู่ค่ะใช่ยังไม่ล้มละลาย
อื
ใช่ค่ะ
มอ่ะ
อืม
ต่อเรื่องบันเทิงนิดนึง
ค่ะ
3 เดือนสุดท้ายมีอะไรที่แบบเออพาดหัวได้
<laughs> พาจด <laughs> ยังไงดี
วงไหน มีคู่ไหนเซอร์ไพรส์
ตรงๆเลย
เออ
ปลายปีเตียงหักรักร้าว
เพิ่งหักกันไปเนาะคู่หนึ่งแล้วก็ ถ้าเป็นช่วงปลายปี เรื่องแต่งอะเยอะยังจะมีช่วงประมาณเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาที่จะมีงานแต่งดีๆ เร็วๆทั้งดีทั้งเร็วฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบงานใหญ่ด้วย
หมายถึง อ่ะทั้งดีทั้งดีทั้งเร็วฟ้าผ่า
อ่า เร็ว
เอาฟ้าผ่าก่อนมันเกิดจากสาเหตุอะไรมันต้องฟ้าผ่า
เออ
ท้องก็แต่งเหรอ
<laughs> ไม่รู้
ท้องพร้อมแต่งหรือว่าท้องเลยต้องแต่ง
ท้อง ท้องแล้วก็แต่ง แต่ว่าเขาก็อาจจะคบกันมาพักหนึ่งแล้วซึ่งไม่ได้แปลกใจ
เออ
แต่ว่าต้องรีบแต่ง อารมณ์นี้นะคะ
อ่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะมีในเรื่องของการที่เป็นเพื่อนกับเพื่อนทะเลาะกัน เพื่อนกับเพื่อนทะเลาะกันก็คืออาจจะเป็นไม่แน่ใจว่า เหมือนนักร้องมากกว่าแต่นักร้องฝั่งไหนไม่แน่ใจนะผมยาวๆหน้าเรียวๆหน่อยตาโตๆนะคู่นี้จะทะเลาะกันค่อนข้างหนักแล้วก็จะมีเรื่องของการกู้เงินยืมเงินการโกงเงินอะไรแบบนี้ค่ะที่จะเกิดขึ้นเราน่าจะเห็นกันช่วงประมาณใกล้ๆปีใหม่
อันนี้เป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
อายุประมาณช่วงเด็กอายุประมาณ
20-30ประมาณนี้ค่ะ
คือตอนนี้ก็ยังมีเพลงอยู่
ไปไม่ค่อยตามตรงนี้แต่ว่า ก็มีชื่อเสียงใช่ค่ะ
อืม
มีชื่อเสียงเลยแหละถ้าพูดก็น่าจะรู้จักกันหมด
ก็คือทะเลาะกันเพราะเรื่องเงิน
เรื่องเงินค่ะ
อืมอันอย่างเมื่อกี้พี่บอกว่าผู้ที่คบกันนี่เป็นช่วงอายุ
30กว่า ค่ะ30กว่า
คือคบกันมานานแต่ยังไม่แต่งตอนแรกยังไม่มีวี่แววแต่ง
ใช่ค่ะยังไม่มีวี่แววอยู่ดีๆก็แต่งเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ
ใช่
ถ้าถามระดับความดังอะครับ
ถามระดับความดัง เออเบอร์สองเบอร์สาม
อื
ค่ะเบอร์สองเบอร์สามค่ะ
ม แล้วอย่างงานวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้างมันยังไงบ้างดาราแบบว่าเขาบางทีคนก็บอกไม่มีงานนู่นนี่นั่นเพราะว่าละครก็ไม่ได้เปิดอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ อืมก็จริงๆแล้วเนี่ย
พี่ปายมองอุตสาหกรรมตรงนี้ยังไง
ถ้ามองแล้วอะ เรื่องเกี่ยวกับบันเทิงของไทยอะค่ะมันจะไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยแล้วมันควรจะทำเป็นบันเทิงของเอเชีย
อืม
หรือออกไปข้างนอกเพราะว่าคุณภาพของวงการบันเทิงของเราเนี่ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
มันเลยมันเลยจุดไปแล้วมันโตไปแล้วแล้วมันเลยเหมือนกับว่าที่สร้างขึ้นมาเนี่ยคุณภาพมันก็จะพอๆกันซึ่งจริงๆเราออกไปข้างนอกอะเราใหญ่กว่าที่เราอยู่เมืองไทย
มันโต อืมอืม อืมอืม
ต่อไปเนี่ยมันจะมี เพื่อนบ้าน วงการบันเทิงของเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยค่อนข้างเยอะแล้วของเราเนี่ยจะออกไปโตข้างนอกเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวโดยการที่เราก็ไปขยายข้างนอกเพิ่มอีกหน่อยนึง
อืมอืม อืมจริงๆมีแนะนำยังไงบ้างครับกับการที่แบบขยายออกไปต่างประเทศ
ค่ะ จริงๆเราควรจะทำเป็นฮับในเมืองไทย
center
เนาะเป็น center เลยแล้วก็ค่อย ให้คนเข้ามาเพื่อเอาสื่อของเราเนี่ยออกไปดีกว่าเราส่งคนเพื่อออกไปอยู่ในสื่อของเขา
อ๋อ
ไปให้มองแบบนี้ดีกว่า
ก็คือมองให้สำเร็จที่เราหมายถึงว่าให้สำเร็จเป็นผลผลิตแล้วก็ส่งไปทางก้อน
ถูกต้องใช่ค่ะอันเนี้ยมันก็จะได้มีงานทำกันทุกคนด้วยค่ะ
อืมคู่รักไม่มีเลิกไง
ค่ะ เนี่ย
ไม่มีเลิกมีแต่ทองแล้วแต่งเลย
ไม่ได้ <laughs> เรื่องเลิกช่วงปีนี้
เขาเลิกไปหมดแล้ว
ปีนี้เกือบครบแล้ว
เลิกไปหมดแล้ว
ใช่
คือพีคไปหมดแล้ว
ค่ะก็ ทิ้งหมดแล้วค่ะใช่
อืม